ในจังหวัดอยุธยานะครับ มีภิกษุรูปหนึ่งที่กล่าวกันว่าคือหลวงปู่ทวดกลับชาติมาเกิด หรือเป็นการแบ่งภาคลงมาของหลวงปู่ทวดนะครับ ท่านคือหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสแก เรื่องนี้นะครับจะขอยืนยันจากคำพูดของครูบาอาจารย์ต่างๆที่ได้พูดถึงหลวงปู่ดู่ไว้ ดังต่อไปนี้ครับ หลวงปู่ชื้นวัดญาณเสน ได้กล่าวถึงหลวงปู่ดู่ว่า ต่อไปจะสำเร็จเป็นพระศรีอริยเมตไตร พระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาว หนึ่งในครูบาอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกหลวงปู่ทวดปี 2497 ได้กล่าวถึงหลวงปู่ดู่ว่า ท่านมีญาณหลวงปู่ทวดติดตามอยู่ตลอดเวลา หลวงปู่บุดดาถาวโร หนึ่งในพระอรหันต์สายวัดป่า ได้กล่าวถึงหลวงปู่ดู่ว่า ความปรารถนาของคุณ จะสำเร็จ และขอมอบมงกุฎพระพุทธเจ้าให้คุณ หลวงพ่อเกษมเขมโก ได้กล่าวถึงหลวงปู่ดู่ว่าท่านนั้นเป็นพระใจเพชร และในขณะเดียวกัน หลวงปู่ดู่ก็ได้ชมหลวงพ่อเกษมว่า ท่านนั้นก็เป็นพระตาเพชรอีกด้วยครับ โดยสรุปนะครับ ครูบาอาจารย์ขั้นสูงได้กล่าวถึงหลวงปู่ดู่ถึงสองเรื่องด้วยกัน คือ 1. ยกย่องว่าหลวงปู่ดู่มีความผูกพันกับหลวงปู่ทวดประการหนึ่ง และ 2. ท่านจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า นามว่าพระศรีอริยเมตไตรอีกประการหนึ่งครับ ผมขอให้เพื่อนๆพบเจอความสุขพ้นจากความทุกข์ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ